สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณไนท์
สวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะวันนี้ก็เลยมีเรื่องจะมาแบ่งปันเราด้วย ชื่อเรื่องว่ายายแมงมุม
ใช่ครับ <chuckles>
ยายแมงมุม
เออ
อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณไนท์เองเลยไหมคะ
เปล่าครับอันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่ครับพี่ที่เคยทำงานด้วยกันครับผม
เกิดขึ้นนานหรือยังคุณไนท์เรื่องนี้
อันนี้เกิดขึ้นประมาณสามสี่ปีแล้วอะครับ
อืม
อืม
ก่อนจะโควิดนะครับ
ค่ะ
ผมจะแทนพี่ผู้ชายนะครับว่าเป็นพี่เคแล้วกันนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่ผู้หญิงเป็นพี่บีนะครับผม
ค่ะ
ก็เขามีลูกอะครับตอนนั้นน่าจะประมาณสองสามขวบอะครับผมตอนนั้นเขากำลังหาบ้านเช่าอะครับพี่หาได้สักพักอะครับก็มีคนแนะนำอะครับเขาก็ไปอยู่อะครับที่นั่นนะครับเขาจะเป็นเหมือนอาคารก็จะเป็นบ้านแบบติดกันติดกันใช่ไหมครับก็ย้ายเข้าไปอยู่ช่วงแรกๆครับก็ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เอ่อผมบอกก่อนเลยว่าพี่ผู้ชายเนี่ยเขาทำงานเป็นนักดนตรีนะครับเขาก็จะไปเล่นดนตรีกลางคืนแต่ไม่ได้เล่นทุกวันนะครับส่วนพี่ผู้หญิงเนี่ยครับเขาก็จะเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีทำงานบ้างอะครับก็คืออันนี้มีอยู่วันหนึ่งนะครับพี่ผู้หญิงเนี่ยเขาไปรับลูกที่โรงเรียนใช่ไหมครับกิจวัตรประจำวันของเขาก็คือพอสามโมงเย็นก็จะไปรับลูกใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็กลับมาก็จะให้ลูกเขาอะครับอาบน้ำแต่งตัวครับคือบ้านที่อยู่เนี่ยครับมันจะเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาก็จะให้ลูกเขาอะครับขึ้นไปอาบน้ำบนชั้นสองแล้วก็ตอนที่น้องเขาขึ้นไปบนชั้นสองเนี่ยคือจะบอกว่าน้องเขากลัวมากเขาไม่ไม่ไม่อยากอยู่บนชั้นสองคนเดียวแต่ด้วยความที่อ่าพี่ผู้หญิงอะครับพี่บีอะเขาต้องเขาต้องทำงานบ้านนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
เขาก็จะให้น้องอะอยู่ข้างบนแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เล่นอะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่าวันเวลาผ่านไปน้องเขาก็ไม่ค่อยกลัวแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งอะครับน้องผู้หญิงอะเล่นอยู่ข้างบนใช่ไหมครับแต่เหมือนกับเขากำลังคุยคุยเหมือนเขามีตัวละครในจินตนาการนะครับ
อืม
คือเขาคุยกันได้อะไรแบบเนี้ยครับคุยเหมือนมีเพื่อนเล่นนะครับแต่ว่าแม่เขาอะก็ก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าคิดว่าลูกอะก็คือเล่นกับของเล่นของเขาใช่ไหมครับเพราะปกติเขาก็จะเล่นแบบนั้นอยู่แล้วประมาณว่าเออแบบนี้ชอบไหมคะอะไรแบบเนี้ยคือเหมือนมีคนอยู่ด้วยอะครับพอเข้าใจใช่ไหมครับ
อืม
อืม
มันมีอยู่วันหนึ่งอะครับคือน้องเขาอะไปเล่นข้างนอกมาใช่ไหมครับก็เลยต้องต้องอาบน้ำแต่งตัวใช่ไหมครับแม่เขาก็เลยให้น้องอะไปอาบน้ำบนชั้นสองแล้วอยู่ๆอะน้องเขาก็กรี๊ดอะครับแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกแม่กับพ่อว่าเจอสไปเดอร์แมน
หืม
คนในบ้านก็แบบไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าแบบสไปเดอร์แมนก็คือแบบแมงมุมอะไรแบบนี้ครับพ่อเขาก็เลยเข้าไปดูในห้องน้ำก็ไม่ได้เห็นอะไรใช่ไหมครับก็ปกติน้องก็แบบกลัวมากเลยแบบส่วนทีนี้เรื่องนี้มันก็ผ่านไปได้สองสามวันใช่ไหมครับพี่ผู้ชายพี่ผู้หญิงอะครับกำลังนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกันครับในทีวีมันก็จะมีแบบสไปเดอร์แมนครับพี่รู้จักสไปเดอร์แมนใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
คือน้องเขาอะอยู่ๆน้องเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าแม่พ่อนี่ไงที่หนูเจอเขาก็ชี้ชี้ไปที่ในจอทีวีครับว่าเขาเจอแบบเนี้ยแต่เขาบอกเขาก็อธิบายให้ฟังว่าแต่ที่หนูเจออะ
ค่ะ
หนูเจอเป็นคุณยายเขาเกาะกับผนังอยู่
อืม
อืม
ในห้องน้ำครับทุกคนนะครับพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชายเขาก็เข้าใจแล้วว่าเออน้องแบบเห็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับพอน้องมันเริ่มพูดแบบนี้ครับบรรยากาศในบ้านอะมันก็เริ่มเปลี่ยนนะครับพี่แล้วน้องอ่ะก็เริ่มคุยกับใครสักคนเนี่ยครับพี่คุยแบบยิ่งยิ่งคุยมากขึ้นนะครับแต่น้องก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าเขาคุยกับใคร
ครับ
อืม
จนมีอยู่ครั้งหนึ่งครับพี่ผู้หญิงอ่ะพี่เบียร์ครับเขาเห็นลูกเขาอะครับเขาก็นั่งสังเกตดูอยู่ว่าลูกเขาคุยกับใครแต่เวลาที่น้องคุยอะครับน้องอ่ะจะชอบเงยหน้าขึ้นไปอะครับพี่แต่ว่าไม่มีอะไรบนเพดานหลังจากนั้นนะครับพี่พี่เคเนี่ยเขาก็ไปเล่นดนตรีข้างนอกใช่ไหมครับเขาก็จะกลับมาใช่ไหมครับน้องก็นอนตรงกลางใช่ไหมครับน้องผู้หญิงอ่ะพี่ผู้หญิงอะครับพี่บีก็นอนนอนประกบซ้ายขวากันนะครับอยู่ๆอะครับคืนนั้นอ่ะเขาก็ลุกขึ้นมาพร้อมกันเลยครับแล้วก็มองหน้ากันเหมือนตกใจว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
อืมๆ
น้องอะครับยังนอนอยู่พี่เคเขาก็เลยบอกว่าอ่ะไม่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยคุยกันตอนเช้าอะไรแบบนี้ครับ เขาก็นอนลงไปครับ
อืม
พอนอนลงไปตอนที่ว่าไปส่งน้องที่โรงเรียนใช่ไหมครับก็คุยกันว่าเมื่อคืนน่ะคือเอ่อรู้สึกอะไรหรือเปล่าแบบทำไมเราถึงสะดุ้งขึ้นมาพร้อมกันอะไรแบบนี้ครับ เขาพี่ผู้หญิงก็เลยบอกว่าเขาได้ยินเสียงกรี๊ด
อืม
ส่วนพี่ผู้ชายอ่ะได้ยินเสียงคนแบบเหมือนวิ่งเข้ามาครับวิ่งมาจากห้องน้ำครับมันก็เริ่มแปลกๆไปเลยครับตั้งแต่ที่เขาอยู่กันมาครับ จนพี่ผู้ชายอะครับเขาไปซื้อข้าวอะครับหน้าหน้าปากซอยตรงซอยนะครับก็มีป้าคนหนึ่งครับเขาถามว่าเออหนูอยู่ที่ไหนเหรออะไรแบบนี้ครับเขาก็เล่าให้ฟังว่าเอออยู่บ้านหลังนี้หลังนี้หลังนี้ครับเขาก็แบบบอกว่าอ้าวเขาแบบมีคนมาเช่าแล้วเหรอแบบหนูเช่าอยู่บ้านหลังนั้นเหรอแต่เขาก็ไม่ได้พูด
อืม
อืม
อะไรนะครับแล้วอยู่ๆครับเขาก็เลยเปิดข่าวให้ดูครับที่เกิดเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะให้พี่พี่เคดูครับ
อา
แล้ว แล้วพี่เคก็ดูครับแต่พอดูแล้วอะ ภาพในข่าวกับบ้านที่เขาเช่าอะคือหลังเดียวกันนะครับ
อืม
ใช่ครับชาวต่างชาตินะครับกับผัวเมียกับผู้หญิงนะครับ
ครับ
อยู่ในบ้านหลังนั้นใช่ไหมครับแล้วเหมือนกับว่าอ่า ชาวต่างชาติคนนั้นนะครับไม่พอใจแล้วเอาแท็บเล็ตฟาดนะครับ
อืม
ใช่ครับก็ประมาณนั้นนะครับแล้วผู้หญิงก็ตายอยู่ในบ้านนะครับพอพี่เขาเริ่มรู้เลยใช่ไหมครับว่าว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
<clears throat> อืม
เขาก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะอยู่แล้วครับก็เลยตัดสินใจคุยกับแฟนนะครับคุยกับแฟนเขาอะว่าเออแบบมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็เปิดข่าวให้ดูอะไรแบบนี้ครับเขาก็เริ่มไม่โอเคก็เลยตัดสินใจที่จะย้าย นะครับ วันที่ย้ายอะครับต้องบอกก่อนว่าตอนที่พี่เขาเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นมันไม่มีแอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
พี่พี่เคเนี่ยก็เลยเอาช่างนะครับไปถอดแอร์ออก ซึ่งแอร์ครับมันก็อยู่ในในบริเวณในห้องนอนนั่นแหละครับบนชั้นสองเขาก็ไปถอดแอร์ออกแต่ช่างเนี่ย
อืม
ขอเข้าไปล้างมือในห้องน้ำชั้นสองใช่ไหมครับ
อืม
เขาอะกำลังล้างมืออยู่ครับแล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นไปอะเขาเห็นเหมือนฝ้าเพดานอะมันมันปิดไม่สนิทอะครับพี่
ครับ
ฝ้าเพดานแบบบ้านสมัยก่อนมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับมันไม่ได้
อา
อืมๆ
เขาก็บอกว่าเขาเห็นแบบมันเปิดอยู่นิดนึงอะครับเขาก็เลย ขอแบบลองเปิดดูอะครับ แล้วเขาก็เลยมาบอกพี่เค คือต้องบอกว่าช่างกับพี่เคเนี่ยคือเขาสนิทกันนะครับ เขาก็เลยมาบอกว่าเออเขาเห็นแบบนี้ครับเขาก็เลยเรียกไปแล้วไปดูใต้ฝ้าเหมือนมีคนไหว้อะไรสักอย่างครับ มันมี ใบสีมันมีแบบเหมือนเส้นไหว้อะไรสักอย่างเนี่ยครับที่ใต้ฝ้าแล้วก็ปิดเอาไว้อะครับ
อื้อฮือ
ค่ะ
พอแม่ของพี่บีใช่ไหมครับเขาก็ออกมาเขาก็เอาคนเข้าไปดูครับ
ค่ะ
ซึ่งเห็นบอกว่าคนที่ไปดูครับเป็นเป็นเพื่อนเพื่อนแม่เขาว่าเขามีเซนส์นะใช่ไหมครับเขาก็บอกว่าเขาเห็น
ครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ พอมีอายุแล้วแหละ แต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะมากนะครับเขายืนอยู่ตรงหน้าต่างนะครับ แล้วเขาก็แบบเหมือนมองที่เนาะลูกของพี่ผู้หญิงนะครับเขาบอกว่าเขาอยากมีลูกแล้วเขาแบบเขาไม่เคยมีลูกเลย
อืม
แล้วก็เขาอยากได้เด็กผู้หญิงคนนี้ไปเป็นลูกของเขาอะครับ
อื
อืมอืม
ม
ใช่ครับประมาณนี้แหละครับพี่
ครับผมนะครับ
อืม แล้ว หมายถึงว่าวิญญาณนี้เกี่ยวข้องกับข่าวที่มันเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ไหมคะ
ครับ เอ่อก็พอหลังจากออกมาใช่ไหมครับ ก็พี่ผู้หญิงอะครับเขาก็ ถามถามคนแถวนั้นนะครับเขาก็บอกว่าอืมใช่แบบเคยมีข่าวแบบนี้แบบนี้ครับแล้วก็เจ้าของเขาก็ปล่อยให้เช่าอะครับแต่ก็ไม่ไม่รู้ว่าพี่เขาแบบไม่ได้ดูมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าข่าว
อืม อา อ๋อ
อืม
เกิดขึ้นมานานแล้วครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
โอเค
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X